อันดับแรกคุณต้องรู้คำว่า airport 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 นะครับ airport คือสนามบินนะครับ สนามบิน airport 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 นั่นคือสนามบินนะครับร้อยเอ็ด airport เลย airport เนี่ยขอนแก่น airport เราจะมีสนามบิน ซึ่งสนามบินเราต้อง book the flight เราต้องจองก่อน book the flight จองเที่ยวบิน book the flight นะครับ มันเป็น flight อะไรบ้าง departure departure คือ departure คือขาออก arrival นะครับ arrival ขาเข้า departure ผู้โดยสารขาออก departures arrivals ขาเข้า arrival arrival ขาเข้า departure domestic ภายในประเทศนะ domestic domestic ภายในประเทศ international international แปลว่านานาชาติต่างประเทศ international นี่คือลักษณะของเที่ยวบินนะครับ domestic domestic คือภายในประเทศไปเชียงใหม่ไปภูเก็ต domestic international ไปมาเลเซีย ฟิลิปปินส์สิงคโปร์พวกเนี้ย international และผู้โดยสารก็แบ่งออกเป็นcustomer customer customer departure แบบขาเข้าขาออก departures ขาออก arrival arrivals ขาเข้านะครับ ขาเข้านะครับ arrivals arrivals ขาเข้านะครับ ขาออกขาเข้า domestic domestic ภายในประเทศ ไปเชียงใหม่ไปภูเก็ต international ไปอเมริกา international flight domestic flight flight ก็คือเที่ยวบิน flight อันนี้คือ flight flight คือเที่ยวบิน เที่ยวบินไปต่างประเทศ international flight อย่า domestic flight นะครับ มันก็มี flight flight แปลว่าเที่ยวบิน book the flight book the hotel จองโรงแรม book the hotel book the flight นะครับเนี่ยเราต้องจองเข้าไปนะครับ เราจองโดยเราจะได้อะไร ถ้าเราจองเราจะได้เป็น air ticket เราจะได้ตั๋วเที่ยวบิน air ticket นะ air ticket air ticket ก็คือ ticket ticket ก็คือตั๋วหนัง movie ticket คือตั๋วหนัง movie ticket air ticket ตั๋วเที่ยวบิน train ticket ตั๋วรถไฟ train ticket bus ticket ตั๋วรถบัสนะครับ เราต้องได้ ticket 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 bus ticket train ticket air ticket อันนี้คือตั๋วเที่ยวบินเขาเรียกว่า air ticket air ticket อย่าในตั๋วเที่ยวบินมันจะมีอะไร มันจะมีหมายเลขเที่ยวบินเขาเรียกว่า flight number number แปลว่าหมายเลข flight number หมายเลขเที่ยวบินนะครับ เราจะต้องดูหมายเลขของเราที่จะอยู่ในจอนะครับ มันจะเห็นชัดเลยนะครับ flight number Destination เราต้องมี destination คือปลายทาง Destination my destination is America My destination คือปลายทางของฉันคืออเมริกา My destination is Thailand ปลายทางของฉันคือประเทศไทยนะครับ เราเขาถามว่า what is your destination อะไรคือปลายทางของคุณคุณสมัย คุณสมัยก็ต้องบอกว่า America คุณสมัยก็ต้องบอกว่า America เขาจะถามคุณสมัยนะ คุณสมัยต้องตอบให้ได้นะ Where is your destination คือ America yeah นะครับ เราต้องได้ boarding time boarding time boarding time คือเวลาขึ้นเครื่อง boarding time เวลาขึ้นเครื่อง boarding pass ก็คือบัตรที่จะผ่านขึ้นเครื่อง boarding pass boarding time boarding number number คือหมายเลขได้นะครับ หมายเลขได้นะครับ พอเราเข้าไปที่สนามบินเราต้องเช็ค in เช็คอินนะครับ at the counter check in เราต้องเช็คอินนะ check in at the counter at the counter โชว์เราต้องโชว์อะไร ID card เราต้องโชว์บัตรประชาชน เราต้องโชว์ ticket ตั๋วเรา ticket เราต้องโชว์ ticket เราต้องโชว์ตั๋วเรา ID card เราจะโชว์ ticket ตั๋วนะครับ ตั๋วเที่ยวบินเรา เราต้องโชว์ให้เขาเห็นนะครับ ticket your ticket ใน ticket มันก็จะมีทุกอย่างเลยนะครับ ticket air ticket นะครับเราต้องโชว์เขา เขาก็จะเช็คอินให้เรา พอเราผ่านเข้าไปในเครื่องที่เราจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยbook the flight เนี่ย เราต้องจองโดยใช้ credit card ไหม ใช้บัตร credit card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  คือบัตรเครดิต credit card นะครับ credit card หรือเราจะใช้ cash เงินสดก็ได้ cash เงินสดก็ได้ เราใช้เงินสดก็ได้ ถ้าเราจองที่เคาน์เตอร์ เราไปจองที่แบบที่ counter service มันก็จะมีเกี่ยวกับ มันมี shop ที่ counter service นะที่ at shop เขาก็ไปจองตั๋วในบ้านเรามันก็จะมีจองตั๋วบริการ เราก็อาจจะจ่ายเงินสด cash หรือใช้ credit card ก็ได้นะครับ จ่าย credit card นะครับ มันก็อาจจะมีการถ้าใช้ credit card มันก็จะมีชาร์จมันก็จะเสียค่าบริการส่วนต่าง service charge charge ก็คือค่าบริการนะครับ 5% 5% 5% 5% อย่างเงี้ย credit card cash cash คือเงินสดนะ เงินสด เราต้อง book the flight by cash เงินสด by credit card credit card นะครับ เราต้อง show your ID card ที่ counter service เขาจะไม่ใช่ที่ check in ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่อง เราต้องเช็คอิน เช็คอินแล้วก็เช็คอิน show ID your card ID card ก็คือบัตรประชาชน ID card ID card ID card บัตรประชาชน ticket ticket คือตั๋วคุณต้องโชว์ก่อนนะครับ โชว์แล้วก็สแกน คุณจะต้องไปสแกน your luggage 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 ก็คือสัมภาระของคุณกระเป๋าของคุณ Your luggage, your luggage scan your luggage กระเป๋าสัมภาระ luggage
Luggage.
Luggage
Luggage.
Yeah, luggage ก็คือกระเป๋าสัมภาระ เราต้องมีกระเป๋าใหญ่ๆนะ luggage มันถ้ามันเป็น overweight ถ้าน้ำหนักมันเกิน overweight ถ้าน้ำหนักมันเกินเราต้องจ่าย You need to pay more กี่เปอร์เซ็นต์ว่าไปนะครับ <coughs> นะครับนั่นคือ luggage แล้วคราวนี้พอเราเข้าไปปุ๊บ เราก็จะมีตัวพอผ่านเข้าไปอีก มันก็จะมี scan your luggage <coughs>
Overweight.
กระเป๋า แล้วก็เราจะผ่านตมผ่านตมเขาเรียกว่า
Overweight.
immigration, immigration. What sport do you like? กีฬาอะไรที่คุณชอบ What sport do you like when you was teenager in the university? Yeah, Roger กีฬาอะไรที่คุณชอบ Roger? What sport do you like when you were in the university, student in university?
Football. Football. American football.
Oh, American football. What position? What position in your team? ตำแหน่งอะไร What position in your team? I mean back หรือ front or wing to wing?
Play wide receiver. I play receiver.
Oh, receiver. Okay, receiver ผู้รับ A goalkeeper, right? Goalkeeper.
On offense, defense, I played linebacker.
Oh, you are the sport คุณเป็นsportman in the school, right? Team school, school team, right?
I was captain.
Oh, but do you want Oh, captain and เขาเป็นกัปตันด้วยนะ
Team captain.
captain captain คือกัปตันนะคุณสมัยเขาเป็นนักกีฬาในมัธยม เขาเคยเป็นทีมแบบอเมริกันฟุตบอล yeah.